ปลาดุกปลาดุกครับ จะเหลือไหมครับผมปลาดุก ดูก่อนนะครับผม นี่ขึ้นมากินอยู่ครับ แต่เหลือน้อยมากเลย แฟนผมบอกเขาตุยเย่เยอะเลย ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ปลา101ครับเหลืออยู่แค่นี้ ฝนมันตกบ่อยครับน้ำมันเปลี่ยน น้ำมันเปลี่ยนนะครับ มีน้ำจากแปลงนาไหลลงมาบ้างอะไรขุ่นด้วยอะไรด้วย กลายเป็นว่าปลาดุกผมเหลืออยู่แค่นี้ แต่ก็ยังดีอยู่สดใสอยู่ ขึ้นกินอาหาร ถ้าประมาณนี้โตก็พอได้ป่นอยู่คุ้มอยู่ ซื้อมาตัวละบาท สู้กลุ่มนี้ไม่ได้ครับ กลุ่มเนี่ยปลาพวกนี้ รอดเกือบทุกตัวครับ200กว่าตัวนี้ วันนั้นเห็นตุเย่ไปแค่ตัวเดียวแล้วก็เงียบเลย โตทุกตัวเลย แต่ขนาดการโตอาจจะไม่เท่ากันครับ กลุ่มที่เป็นปลานิลเหมียนมันก็จะ โตเร็วนะครับเพื่อนๆตัวใหญ่เร็วครับปลานิลมัน กลุ่มที่มินธรรมดากับบุคใหญ่เนี่ยปลาทับทิมนี่ก็ยังโตเลย มีอยู่ 2-3 ตัวสีออกเหลืองๆทอง หว่านเม็ดขนาดกลางลงไปครับ น่าจะกินไม่จริงๆมันก็อ้าปากได้กว้างกว่านี้ นะครับแต่มันก็ไม่กิน กินอยู่แต่กินได้น้อย ส่วนเม็ดเล็กนะมันกินเร็วมากเลย โอ้ดูปลาดุกอยู่ข้างนอกเลย มากินอาหารที่มันละลายออกไปข้างนอกกันข่ายนะครับ ข้างนอกกระชังดูปลาดุกตัวใหญ่เลยมันกินอยู่ด้วยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ กลุ่มที่อยู่ข้างนอกเลาะๆกินอยู่ หรือจะเป็นเพราะมันกัดกันก็ไม่รู้นะครับปลาดุก ผมจะเห็นมันเป็นแผลที่ปากมันแสดงว่ามันต้องชนกับตาข่ายวิ่งชนตาข่ายกระชังนี้นะ เป็นแผลนะครับอักเสบเพราะตุยเย่ไป ฝนตกนะมันตื่นน้ำจากนี้นะ อยากออกไปข้างนอกดูแล้ว ปลาพวกนี้ก็ต้องเอาไว้ในนี้ครับถ้าออกไปข้างนอกนี่ อันตรายครับดีครับช่วงนี้น้ำยังไม่ท่วมขึ้นมา งูน้ำยังไม่ขึ้นมาครับถ้าต้นข้าวเขียวช่วงเดือน สิงหากันยาเนี่ยงูขึ้นมาจากทามจากน้ำก่ำ เยอะ เราต้องเลี้ยงให้เขาโตให้โตกว่าที่งูจะกินได้ แต่ก็ถือว่าโตเยอะครับปลานิลผิดหูผิดตามาก เข้า2 นิ้ว 3 นิ้วก็มีแล้ว อาจจะตักแบ่งไปฝั่งนู้นกระชังปลาดุกด้วยก็ได้ครับ ปลาดุกมันจะแน่นไป ปลาสลิดผมคือบ่สดบ่ใสปลาสลิดผม แต่ก็กินอาหารอยู่เนาะ กินตามธรรมชาติของเขากินประมาณนี้ครับ กินฝุ่น เดี๋ยวจะเอาเม็ดขนาดกลางมาหว่านครับ เพื่อให้มันเกิดฝุ่นเยอะๆหน่อยปลาสลิดมันกินฝุ่น นี่ครับเอากลุ่มนี้เอากลุ่มนี้ ไม่หว่านให้เลย เขาชอบดูดกินฝุ่นนะมันละลายไปแล้ว ละลายไปแล้วเพื่อนก็จะกินปลาสลิด ปากเล็ก งับไม่ได้ กลุ่มปลานิลนี่กินเก่งครับหมดอีกแล้วครับเมื่อกี้หว่านลงไป เกลี้ยงเลย ปลาดุกอยู่นอกข่าย ปึ๊บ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  เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ เลี้ยงปลาในกระชังนะครับผม ปลาน้ำจืดครับ